เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในวันเสาร์นะครับมีเตะกันทั้งหมด4คู่ครับนครราชสีมาเจอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับราชบุรีเจอสิงห์เชียงรายตราดเจอ เอสซีจี เมืองทองและโปลิศเทโรเจอกับพีทีประจวบนะครับ
ครับ
ไล่ตั้งแต่ 17 นาฬิกาไปถึง 19 นาฬิกาเลยนะครับไล่กันลดหลั่นกันนะครับ1 ชั่วโมง 1ชั่วโมงครึ่งครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ครับเกี่ยวกันนิดหน่อย ครับ
วันอาทิตย์ครับ
อ่ะไปดูวันอาทิตย์นะครับชลบุรี FC จะพบกับสุพรรณบุรี FC นะครับเวลา 17 นาฬิกาขณะที่การท่าเรือจะพบกับระยอง FC นะครับสุโขทัย FC จะพบกับแบงค็อกยูไนเต็ดแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับสมุทรปราการซิตี้จะพบกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับนี่เป็นเกมนัดที่ 23 ของฤดูกาลไทยลีกเตะทั้งหมด 30 แมตช์ครับ
ครับก็จะสนุกสนานเร้าใจกันขนาดไหนนะครับ
ครับ
ผมมองไปว่าวันอาทิตย์เนี่ยน่าดู2คู่ คือคู่ระหว่างทางฝั่งของ ชลบุรีกับสุพรรณบุรีนะครับอันนี้คือศึกหนีตาย
ชลบุรี ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคู่นี่เป็น2ทีมในหัวตารางที่เจอกันสมุทรปราการซิตี้เจอกับ บีจี ปทุม นะครับสมุทรปราการเป็นหนึ่งในไม่กี่ทีมนะครับที่เสมอ
ใช่
กับทางฝั่งของ บีจี ปทุมในปีนี้
เสมอแบบได้ลุ้นเลยนะเกมนั้นน่ะ
เสมอแบบเกื
ได้ลุ้นเลยอ่ะได้ลุ้นเลย
อบได้ลุ้นเกือบได้3แต้มเหมือนกันนะฮะ
ครับ
โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราจะไปกันเลยแล้วกันสำหรับในเรื่องของการรีวิว
ครับ ครับ
เอาระหว่างโคราชกับบุรีรัมย์ก่อนเลยเกมวันเสาร์นะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมแจกแจงรายละเอียดก่อนพี่โยนะครับเลกแรกเนี่ยนครราชสีมาบุกชนะมา 2-1 นะครับ โคราชเนี่ย9เกมหลังชนะ6เสมอ3ไม่แพ้เลยนะครับเช่นเดียวกับบุรีรัมย์9เกมหลังชนะ8แพ้ไป1 9เกมหลังเนี่ยชนะ8แพ้ไป1นะครับก็ผลงานถือว่าดีเลยนะฮะ
แล้วถ้าเกิดดูการเจอกัน7นัดนะครับ7 นัดหลังนะ
ครับ
ปรากฏว่าบุรีรัมย์เนี่ยแพ้แค่นัดเดียวแล้วก็ชนะถึง6นัด
ครับ
แพ้นัดเดียวก็คือแพ้ในเลกแรกนี่แหละของฤดูกาลนี้ตอนที่พวกเขายังไม่เข้าที่เข้าทาง
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยชนะรวดกันมาเลยนะครับใน6นัดที่ผ่านไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ แน่นอนครับเล่นในบ้านโคราชแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยคือถ้ามองกันจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าโคราชเองเขาก็มีทีเด็ดของเขา
ครับ
คือเกมรับเนี่ยเขาเริ่มขันแน่นขึ้นนะครับคือเขาเรียกว่าค้นพบแล้วกันค้นพบสูตรที่ลงตัวในการเล่นเกมรับ
คือ ธนชัยหนูราเนี่ยช่วยให้ทีมเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นในเกมรับมากขึ้น
ครับ
เยอะขึ้นแล้วก็ทำให้แบบมีไอเดียในการที่จะต่อเกมจากหลังไปหน้ามีมากขึ้นละนะฮะ
อ่ะคุณมองคู่นี้ยังไง
ผมว่าเจ้าถิ่นน่าสนใจนะเกมนี้แม้ว่าบุรีรัมย์จะดูเป็นทีมเยือนจะดูเป็นต่อเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยดูดุและดูโหดแต่ว่าผมว่าโค้ชโจเนี่ยน่าจะทำการบ้านได้ดีนะครับรวมไปถึงผู้เล่นรายอื่นด้วยคือตัวไทยของบุรีรัมย์เนี่ยพอได้ชุดพวกปิยพลผานิชกุลเข้ามาพวกธินกรสุรินทร์เข้ามาเนี่ยมันช่วยเติมความเก่าให้กับเด็กๆที่มีอยู่มันจะต่างจากที่เขายังไม่มาเลยนะวิธีการเล่นของเด็กไทยนะครับ
ครับ
แต่ว่าความละเอียดของโคราชเขารู้ว่าจะต้องเล่นยังไง
อืม
มันจะเหมือนเกมที่พบกับสมุทรปราการซิตี้
อืม
ลักษณะเกมมันจะออกมาแบบนั้นนะฮะ
แล้วก็น่าจะเป็นโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันไปอีกแล้วกัน
จะแบ่งแต้มผมก็มองว่าจะแบ่งแต้ม
นะฮะมีโอกาสที่จะแบ่งแต้มได้
ครับ
ราชบุรีกับสิงห์เชียงรายนะครับคู่นี้นี่ก็ต้องบอกว่าเป็น2ทีมที่ผลงานในระยะหลัง5นัดหลังเนี่ยชนะแค่นัดเดียวทั้งคู่
ครับ
นะฮะคือเอาง่ายๆอยู่ในช่วงของฟอร์มเนี่ยกำลังลูดๆลงแล้วกัน
ครับ
ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่การเจอกันของ2ทีมนี้สินะครับน่าสนใจตรงที่ว่า7นัดหลังทั้งบอลลีกบอลถ้วยเนี่ยปรากฏว่านะครับทางฝั่งของเชียงรายนะครับก็ไม่เคยแพ้เลย
อืม อืม น่าสนใจนะ
เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเนี่ย5นัด6นัดแล้วก็เสมออีก1
ครับ ครับ
นะครับนั่นหมายความว่าพวกเขาเป็นต่อค่อนข้างเยอะแล้วเกมนี้เนี่ยแม้จะมาเยือนราชบุรีนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าทางฝั่งราชบุรีเองระยะหลังมาก็มีปัญหาในเรื่องของความมั่นใจ ตัวก็ไม่ค่อยจะมีตัวจบสกอร์นอกเหนือจากรองจิวซึ่งก็จะเป็นตัวริมเส้นซะมากกว่านะครับ ขณะเดียวกันสิงห์เชียงรายนะครับก็เป็นทีมที่เอาชนะคู่แข่งระยะหลังเนี่ยชนะแบบยากเย็นน่ะ <laughs> คือแบบว่าเหมือนกับ
คือเขารู้อยู่แล้วว่าคู่แข่งรู้อยู่แล้วว่าตัวเป้าคือบิลโรซิมา
ใช่ก็จัดการล็อกบิลโรซิมาไว้แล้วก็ไม่ให้กองกลางเนี่ยได้มีโอกาสเติมเกมบุกขึ้นมายิงแถว2
ใช่ ครับ
บ่อยๆแค่นั้นเอง คู่นี้เนี่ยนะครับผมมองว่าสิงห์เชียงรายไม่แพ้แล้วกัน
คือถ้าไปดูสถิติของเชียงรายเนี่ย ดีกว่าแล้วก็สถิติในเกมที่จะดูในเรื่องของเชิงเทคนิคก็คือสิ่งที่เชียงรายต้องระวังในการเล่นก็คือการเสียจุดโทษในช่วงเวลาสำคัญ
ครับ
ผมเห็นหลายเกมแล้วบางทีเนี่ยกองหลังแบบพลาดแล้วแบบเข้าหนักก็มันก็เห็นชัดนะฮะ
แต่ผมก็ยังมองว่าเรื่องของความเก๋าเรื่องของกระดูกเรื่องของทีเด็ดทีขาดสิงห์เชียงรายยังเหนือกว่านะครับ
ครับ ครับ อืม
แล้วบอลอย่างนี้เนี่ยคือมันเป็นบอลที่เขาเรียกว่าสู้กันด้วยจังหวะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิงห์เชียงรายเนี่ยจะอาศัยความเก๋ากว่าความนิ่งกว่านะครับน่าจะมีโอกาสไม่1แต้มก็3แต้ม
คือประตูเดียวอาจจะตัดสินกันเลยก็ได้นะคู่นี้นะ
ใช่คู่นี้ไม่น่าเหมือนกับไม่ค่อยจะยิงกันเยอะเท่าไหร่
ครับ อาจจะ 1-0 2-1อะไรอยู่ประมาณตรงนี้นะครับไปดูคู่ตราด FC กับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเลกแรกเนี่ยตราดบุกชนะเมืองทอง 1-0 นะครับยุคนั้นเป็นยุคของอเล็กซานเดอร์กามา
ครับ ครับ
คุมทัพอยู่นะครับตราดเนี่ย5เกมหลังชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับเกมในบ้าน11นัดเนี่ยไม่ชนะเลยนะฮะเก็บได้เพียงแค่2แต้มที่เหลือนะครับแพ้ไปทั้งหมด9นัดนะครับยิง11เสีย26ได้มาเพียงแค่2คะแนนจากเกมในบ้านนี่คือทีมที่เล่นในบ้านแล้วได้แต้มน้อยที่สุด
อืม ครับ
โฮมเกมไม่ดี
อืม
นะครับ ทางฝั่งของ เอสซีจี เมืองทองนะครับ10เกมหลังเนี่ยชนะ6เสมอ2แพ้ไป2มาริโอยูรอฟสกี้คุมทีม17นัดทั้งฟุตบอลถ้วยและฟุตบอลลีกเนี่ยชนะ17ชนะ17นัดชนะ11นัด11นัดนะครับเสมอ3และแพ้ไป3
ถือว่าตอนนี้เนี่ยนักเตะของ เอสซีจี เมืองทองอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจ
ครับ
นักเตะเนี่ยอายุน้อยนะครับหลายๆคนคิดว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะเหมือนกับเป็นนักเตะเพื่ออนาคตในซีซั่นหน้ามากกว่าในอีก2 ซีซั่นหน้ามากกว่าแต่ปรากฏว่า
อืมอืม
พวกเขาเล่นกันได้ดีเกินคาดนิ่งและที่สำคัญก็คือตัวต่างชาติเล่นได้ทุกตัว
ครับ ครับ
นะครับเป็นตัวกำลังหลักนะครับเป็นตัวแบกให้ทีมได้เลยในเกมรุกนะต้องบอกว่าในเกมรุกเลยนะทั้งมีซาเยฟทั้งแดเลรวมไปถึงวิลเลียมพ็อปนะครับคือต่างฝ่ายต่างช่วยกันยิง
ครับ ครับ
นะครับเกมนี้เจอกับตราดแน่นอนครับว่าตราดยังไงก็ต้องเปิดเกมบุกสู้นะครับแต่ว่าด้วยทีเด็ดทีขาดแล้วนะครับจังหวะการต่อบอลที่ใช้โอกาสไม่เปลืองใช้จังหวะไม่เปลืองนะครับของทาง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็คงจะรับแน่นๆ
อืม
แล้วก็ใช้วิธีสวนนะครับใช้ไม่กี่จังหวะแล้วก็จบด้วยสกอร์นะครับเชื่อว่าเกมนี้ เมืองทองชนะ
ครับ
นะครับ
คือเมืองทองเนี่ย ให้ดูว่าตั้งแต่ไทยลีกเปลี่ยนกฎมาเปลี่ยนตัวเล่น5คนนะครับพอเปลี่ยน5คนปุ๊บเนี่ยการเปลี่ยน3คนเนี่ยผมว่าการปรับสมดุลทีมในการลงเล่นของผู้เล่นสำรองเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากนะกว่าจะให้ทีมมันคลิกลงตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมดูมา
ครับ
2-3 เกมมาริโอยูรอฟสกี้เวลาเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันเหมือนได้ทีมเดิม นักเตะมันไหลลื่นอันนี้เกิดจากการวางแท็กติกในเรื่องของการฝึกซ้อมของเขานะสิ่งที่น่าสนใจ
เหมือนระบบเหมือนทุกคนเข้าใจระบบเดียวกัน
ใช่ใช่ ใช่
เล่นในระบบเดียวกัน
ใช่ แต่ว่าถ้าดูหลายๆเกมมันก็จะมีจุดหนึ่งของเมืองทองที่ต้องระวังคือแนวรับบางทีจ่ายลูกกล้าเล่นมากเกินไปมีจุดเกรงใจที่เป็นช่องโหว่ท่าเรือมีโอกาสได้ฉกหลายครั้งเกมที่แล้วนะฮะนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่อันนี้นี่ต้องระวังเพราะว่าโจนาธานเฮดก็ไม่ธรรมดา
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าไปเล่นกันแบบเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะกันนะครับเวลาโดนก็ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของความกดดันก็ได้นะครับแต่ยังไงก็ดีนะครับก็ยังเชื่อว่าด้วยรูปแบบของเกมการเล่นด้วยแท็กติกแล้วก็ด้วยความมั่นใจนะครับ
อืมอืมอืม <laughs> เอาคืนลำบากเอาคืนลำบากอืม ครับ ครับ
ทีมเยือนน่าจะมีโอกาสที่จะบุกไปเก็บชัยชนะได้นะครับ
ใช่ ครับ
มาอีกหนึ่งคู่โปลิศเทโรเจอกับพีทีประจวบครับคู่นี้ในเลกแรกเสมอกัน 2-2 นะครับเป็นยังไงครับสำหรับผลงานของทั้งสองทีม
อืม ใช่ครับ อ่ะผมขมวดมาที่น่าสนใจก็คือ8เกมหลังของเทโรเนี่ยชนะ3แพ้ไป5เกมจริงๆกราฟก็ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะนะครับ
ครับ
แล้วก็ประจวบเนี่ย6นัดหลังชนะ3เสมอ1แพ้ไป2นะครับ
ครับก็ถือว่าค่อนข้างสูสีนะ
ครับ
คู่นี้นี่คือจังหวะใครจังหวะมันเลยนะครับถ้ามองกันจริงๆก็คือต่างฝ่ายต่างเขาเรียกว่าเป็นบอลในเลเวลเดียวกันนะครับโอกาสเนี่ยมันออกได้3หน้าเลยนะ
อืม ครับ
อยู่ที่ใครแต่ว่าถ้าผมมองจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่า ทางฝั่งของพีทีประจวบเนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มได้
ตัวเลือกในการจบประตูอะพวกโมต้าพวกเนี้ยน่าจะชัดกว่านะฮะ
คือ ใช่ บอลเกรดเดียวกันน่ะบอลเกรดเดียวกันนะครับก็อยู่ที่ว่าใครเนี่ยมันจะคมกว่ากันในจังหวะสกอร์คือใครจะใช้โอกาสไม่เปลืองมากกว่ากัน
อืม ครับ อยู่ที่ว่าวันนั้นเอริเก้เป็นไงด้วย
ถ้าเข้าฟอร์มนี่ขอโทษนะครับเทวดาเรียกพี่เลยนะฮะเทพเอลิเก้เลยนะฮะอ่ะผมมองว่าพีทีประจวบไม่แพ้แล้วกันสำหรับคู่นี้
เออ ครับ อ่ะไปดูวันอาทิตย์เลยครับรวดเร็วนะครับ
ชลบุรีกับสุพรรณ
ใช่ครับเตะเวลา 17 นาฬิกานะครับเลกแรกเสมอกันมา 0-0 ด้วยครับใครชนะมีผลเรื่องของ head to head สิ้นสุดฤดูกาลทันทีเมื่อมีแต้มเท่ากัน
เพิ่งเจอกันในฟุตบอลช้างเอฟเอคัพมานะครับแล้วก็ชลบุรีเปิดบ้านชนะไป
ครับ
3-0 นะฮะก็ผ่านเข้าสู่รอบ
อืม
8 ทีมสุดท้ายได้เกมนี้เนี่ยมาเจอกัน ชลบุรีเนี่ยนะครับโอ้โหชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่น่ากลัวสำหรับพวกเขาคือตัวเอง นะฮะ
ครับ
สภาพจิตใจตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าขวัญมันจะกระเจิดกระเจิงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาฝั่งเจอหรือเปล่านะครับออกฝั่งจากบางแสนกับพัทยาไปเนี่ย โอ้ยถ้าเจอเกาะล้านก็ยังดีนะแต่ถ้าเลยเกาะล้านไปนี่หาฝั่งไม่เจอแล้วนะครับเป็นตราดไปแล้ว
และอย่างนี้ด้วยพี่โยคือ2ทีมผลงาน ไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นะอย่างที่บอกว่าชลบุรี11 นัดหลังเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้ไป8เกมนะครับสุพรรณเนี่ย10 นัดหลังชนะ2แพ้ไป8แล้วก็คือสุพรรณเนี่ยเพิ่งจะไปชนะตราดมาแล้วก็คือเดินทางจากตราดเข้าชลบุรีเลย ปักหลักรอเลยกลายเป็นเจ้าบ้านที่ต้องบุกไปเยือนแบงคอกแล้วก็ต้องรีบกลับไป set up ตัวเองใหม่
ครับ
นะครับ
เกมนี้นี่ผมว่ามันแบบมันจะเกรงกันนะ
อืม
ผมว่าต่างฝ่ายต่างเกรงนะ
ครับ
มันอยู่ว่าอย่างนี้ว่าอยู่ที่โค้ชเตี้ยจะปลุกเร้านะฟุตบอลได้มากแค่ไหนดีกว่า
ครับ
และแน่นอนเนี่ยตัวหลักๆก็ต้องคืนกลับมาละนะครับขณะเดียวกันเนี่ยสุพรรณสองคนที่น่ากลัวก็คือไคออนกับเรอันโดอัสซัมเซา
ใช่ อืม
อีกหนึ่งคนเนี่ยนะครับที่จะเป็นตัวคอยปั้นเกมก็คือกสิเดชเวทยาวงศ์นะครับถ้า3คนนี้เล่นไม่ออกนะครับผมว่าด้วยรูปแบบการเล่นแล้วเนี่ยผมว่าชลบุรีจะมีแท็กติกการเล่นการครองบอลที่เหนือกว่าแน่ๆสุพรรณเนี่ยจะอาศัยจังหวะฉาบฉวยโต้กลับนะครับแล้วก็จะใช้ความคมของกองหน้า2คนนี้แหละ
ครับ อืม อืม ครับ
เล่นงานทางแนวรับของทางชลบุรี
ครับ
เอาเป็นว่าเกมนี้ ยังเชื่อใจชลบุรีแล้วกัน นะครับว่าพวกเขาน่าจะกลับมาได้นะครับแม้ว่ามันอาจจะมีหวาดเสียวจาก
อืม
จังหวะที่จะโดน2คนที่เป็นตัวต่างชาติเล่นงานก็ตามทีแต่ผมยังเชื่อแท็กติก
แต่ผมเชื่อว่าทางสุพรรณเนี่ยสองคนเนี่ยคนใดคนหนึ่งยิงแน่แต่ว่าผลมันจะจบมายังไงเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
ยิงอ่ะแต่ว่า เอาผมให้ชลบุรีมี3แต้มอ่ะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องรวมพลังกันนะ
อืมอืม อ่ะสถิติอย่างที่บอกนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยสุพรรณบุรีบุกไปเยือนทีมภาคตะวันออกโดยเฉพาะชายทะเลเนี่ยชนะ2เกมเลยนะครับชนะระยอง 1-0 ชนะตราด 2-0
ครับ
นะฮะ
ระวังจะโดนกวาดทั้งภาคตะวันออกนะฮะ
<laughs> ครับ
มาดูค่าการท่าเรือกับระยอง FC ครับโอ้โห
โอ้โหท่าเรือ4เกมหลังนะครับ5เกมหลังนะครับแพ้4เสมอ1นะครับโอ้โหถือว่าน่าสนใจมาก
โอ้โหเหลือเชื่อนะ วิกฤตเลยนะ
ใช่วิกฤตมากเลกแรกเจอกันท่าเรือชนะมา 7-2 นะครับระยองเนี่ย6เกมหลัง7เกมหลังเนี่ยแพ้รวด นะครับ
รวมถึงนัดนี้ด้วย
เนี่ย7 เกมหลังก็แพ้รวดเลยนะฮะ
ใช่ก็รวมถึงนัดนี้ด้วยที่แพ้กับ
ครับ
บีจี
ครับ
คือณเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่าท่าเรือเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเองอย่างเดียวไม่ต้องไปดูคู่แข่งเลย
ครับ อืม
เพราะว่าระยองเนี่ยก็คือณตอนนี้ศักยภาพไม่สามารถที่จะทำอะไรทำอันตรายแนวรับของการท่าเรือได้เลยอ่ะ
ครับ
แม้จะมีพิษบูกลับมาก็ตามที
ใช่
นะครับขณะเดียวกันนี่ก็อยู่ที่ท่าเรือแล้วล่ะนะครับว่าพวกเขาเนี่ย จะสามารถที่จะจบสกอร์ได้หรือเปล่าบุกกับบุกแน่ครับมีโอกาสเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเยอะอ่ะแต่อยู่ที่ว่าจะทำได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ด้วยสภาพของความมั่นใจก็คล้ายๆกับชลบุรีเนี่ยแหละ
อืม
คือประมาณว่ามันแพ้แล้วแพ้อีกเล่นยังไงก็แพ้เล่นยังไงก็เสมอเนี่ย
แต่ผมว่าเคสอย่างระยองเนี่ยผมว่าเขาน่าจะรู้ตัวเองว่าโอกาสที่จะอยู่ต่อมันยาก
อืม
วิธีการเล่นเนี่ยมันจะสบายใจกว่าคืออย่างชลบุรีเนี่ยเฮ้ยมันขอที่บอกว่าต้องการอีก9แต้มเนี่ยแต่9แต้มเนี่ยทำไปทำมาโปรแกรมมันรันเร็วไงพี่โอสัปดาห์หนึ่งมา2แมตช์2แมตช์อย่างเงี้ยถ้าเกิดมันแบบมันตื้อมันตันเรื่อยๆเนี่ยมันก็สะสมเหมือนกันนะ
แต่ผมมองตรงนี้อีกอย่างหนึ่งผิดกับคุณแดนตรงที่ว่าผมมองว่าแม้ว่าทางระยองจะรู้ว่าเล่นยังไง
ครับ ครับ
แต่ยังไงเนี่ยนะครับความมุ่งมั่นเนี่ยผมมองไปที่การท่าเรือมากกว่า
อ่า
นะครับพวกเขาเนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นแล้วแล้วเชื่อว่ามาดามแป้งเนี่ยก็ต้องปลุกใจนักฟุตบอลเต็มที่แหละ
ครับ
นะครับให้ฮึกเหิมแล้วก็โค้ชอู๊ดได้อยู่ต่อ
อืม
ยังได้อยู่ต่อตรงนี้มันน่าจะเป็นขวัญกำลังใจของนักฟุตบอลด้วยผมมองว่าเกมนี้ท่าเรือถล่มแหลกเลยแล้วกัน
อืม อืมต้องเอาเกมนี้เป็นหลักนะต้องเอาเกมนี้เป็นหลักนะ
นั่นแหละผมว่าถล่มแหลกอ่ะดาหน้าเลย
โอ้ แล้วที่สำคัญคือสุดสัปดาห์นี้เลยปะเนี่ยหรือว่าวีคหน้าที่ว่า 25%แฟนบอลอ่ะ
วันที่2ใช่วันที่ 2 นะฮะ
<laughs> อืมอืม
อ่ะมาดูคู่ระหว่างสุโขทัยกับทรูแบงคอกโอ้โหชั่วโมงนี้นี่ผลงานฟอร์มสวนทางกันโดยสิ้นเชิงเลย
อืม โอ้สุโขทัยนะครับเลกแรกเนี่ย เกมนั้นยิง9ประตูนะครับสุโขทัยชนะไป 5-4
อืม
นะครับแล้วเกมนี้สุโขทัยกลับไปเฝ้าบ้านเนี่ยในฐานการที่ตัวเองเนี่ย13เกมหลังในลีกนะครับชนะ2เสมอ1แพ้10เกม
โอ้โห
แพ้10เกม
ครับ
แบงคอกเนี่ย7เกมหลังในลีกนะครับชนะ4เสมอ3ไม่มีแพ้
ฟอร์มมันสวนทางกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ
เดี๋ยวเชื่อนะ
คือณวินาทีนี้เนี่ยสุโขทัย เอาง่ายๆเลยนะครับก็คือบาโจ้ตัวเดียว
ครับ
นะครับอิฟซันเมโลนี่คือประมาณว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ครับ
มีบาโจ้เนี่ยที่ฟอร์มสม่ำเสมอที่สุดแต่คนเดียวอ่ะ
อืมอืม
คนเดียวอ่ะ
อืม
มันจะไปทำอะไรกับคู่แข่งได้อ่ะ
ไม่ไหวนะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เนี่ยมาเจอกับทรูแบงคอกที่อาวุธทั่วเขาเรียกว่าอาวุธเนี่ยณวินาทีนี้นี่คือสามารถรัวเป็นปืนกลได้ไม่ซ้ำด้วย
ครับ
ไม่ซ้ำลูกกระสุนเลย
ครับ
ยากนะถึงแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านแต่ว่ามันไม่มีเสียงเชียร์เลยอ่ะ
อืมอืม
หรืออาจจะมีมาแค่ 25% ซึ่งมันก็ไม่เพียงพออยู่แล้ว
อืม ครับ
ทรูแบงคอกเล่นสบายครับค่อยๆเล่นค่อยๆต่อบอลกันไปค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะครับผมก็ยังมองว่า ทรูแบงคอกมีโอกาสที่จะเอาชนะได้ แต่ก็จะเป็นการชนะกันแบบเบียดๆและคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะพอสมควรนะ
คือกลายว่ายิ่งเล่นยิ่งมั่นใจเลยนะทรูแบงค็อกนะครับอ่ะรอดูนะครับไปดูอีกคู่หนึ่งครับคู่ใหญ่ของวันอาทิตย์เลยนะครับสมุทรปราการซิตี้พบกับ
ครับ
บีจี ปทุมยูไนเต็ด
คู่ปิดท้าย
ใช่คู่ปิดท้ายของแมตช์ที่ 23 แล้วกลับมาพบกันต่อวันอังคาร
ครับ
นะครับเลกแรกเสมอกันมา 2-2 อย่างที่ทราบนะครับสมุทรปราการ 10 เกมหลังชนะ 8 นะครับแพ้ไป 2 เกมขณะที่ บีจี เนี่ยไม่แพ้เลยนะครับแล้วต้องการอีกเพียงแค่ 6 แต้มจาก 2 เกมก็จะคว้าแชมป์ทันทีนะครับ
เกมนี้เนี่ย บีจี น่าจะได้ตัวหลักๆกลับมาแล้วนะครับทั้งพวกดีโอโก้แต่เทียสินก็ยังไม่แน่ใจนะ
ครับ
แต่ก็จะมีพวกวิกเตอร์คาโดโซธิติพันธ์พ่วงจันทร์คือพวกนี้เนี่ยถูกเก็บไว้น่าจะเอามาใช้เนี่ยในแมตช์นี้
เกมนี้แหละ จะใช้เกมนี้แหละ
นะครับก็ มองดูเนี่ยนะครับ บีจี ปทุมเป็นต่อแต่ด้วยรูปเกมด้วยแท็กติกด้วยความสามารถแล้วเนี่ยผมว่าสมุทรปราการชุดนี้น่ากลัวมากนะครับ คือมันมีหลากหลายจังหวะแต่เพียงแต่ว่าการขาดบาลอสทาเดลี่เนี่ย
โตติ
มีผลชัดเจน
มีผลชัดเจน
เลยนะครับเพราะทาเดลี่เนี่ยก็คงจะถูกยืมตัวมาเนี่ยคงจะเล่นไม่ได้
ครับ
นะครับมันจะมีผลเลยนะครับกับเรื่องของตัวจบสกอร์
เก็บบอลทั้งบนด้วย
คือโอเคนะมันอาจจะมีพวกพีระดลมีพวกเจริญศักดิ์มีไอ้พวกอะไรนะ เอ๊ะเบอร์19นี่ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้นะ
โอโนะ
ไม่ของไม่ใช่ของตัวไทย
อ๋อโอโนะญี่ปุ่น
นั่นแหละเดี๋ยวบอกแล้วกัน <laughs> เอาเป็นว่าผมว่าเกมนี้เนี่ยนะครับรูปเกมเนี่ยมันจะสูสี แต่ถ้าทีเด็ดทีขาดแล้วนะตัวจบสกอร์แล้วเนี่ยลองยกให้ทางฝั่ง บีจี
ครับ
ให้ บีจี เนี่ยบุกไปเบียดชนะแล้วกัน
คือเกมนี้มันเป็นการวัดฝีมืออิชิมากๆ
ครับ
ตรงที่ว่าไม่มีบาลอสซาเรรี่ คือบาลอสซาเรรี่เนี่ยสำคัญกว่าโตตินะเพราะก่อนนี้โตติเนี่ย
ใช่สิ ลงบ้างไม่ลงบ้างระยะหลังก็ไม่ได้ลงเจ็บ
ลงบ้างไม่ลงบ้างแต่ว่าคือลงแล้วมาจับคู่กับทาริลี่เนี่ยไหลลื่นมากแต่ว่าที่บอกว่าพิสูจน์ผลงานของอิชิก็คือในวันที่ไม่มีบาลอสทาริลี่เนี่ยเขาจะทำแพลตฟอร์มการเล่นแบบไหนอลิสก็เพิ่งเจ็บเมื่อเกมที่เจอกับ
ครับ
เอสซีจี เมืองทองอันนั้นมีการเหมือนกล้ามเนื้อกระตุกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็คงเลือกใช้ผู้เล่นที่สมบูรณ์มากที่สุดนะครับก็ช่วงหลังเราก็เห็นศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์เนี่ยลงมาเล่นแทนตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยก็ต้องดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าสิ่งที่อิชิ
ครับ อืม
เน้นฟุตบอลทั้งทีมคือเน้นเรื่องของระบบการเล่น
ครับ
มากกว่าเรื่องของความสามารถเฉพาะตัว อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้ว
อืม
สมุทรปราการข้อเสียอย่างเดียวก็คือถ้าจะทำให้พวกเขาออกทะเลก็คือเรื่องของการเล่นนอกเกม สภาวะทางอารมณ์มันจะตามมานะครับ
คือผมจริงๆเนี่ยผมดูสมุทรปราการเล่นหลายนัดแล้ว
นี่ธีรพลย้อเย้ย
ใช่ธีรพลเนี่ยกำลังจะบอก
ครับขอบคุณมากครับคุณสุรพัฒ
ขอบคุณนะครับผมกำลังจะบอกว่าผมดูสมุทรปราการเล่นหลายนัด
น์ ครับ
สมุทรปราการเนี่ยถ้าเจอบอลแรกด้วยกันเนี่ยเขาชอบ แต่ถ้าเจอบอลรับแล้วสวนเนี่ยเขาไปไม่เป็นเหมือนกัน คือเจอบอลที่ตั้งรับแน่นๆรับแน่นๆไม่เปิดพื้นที่ให้เล่นก็จะเซตบอลไปเซตบอลมาหาจังหวะเขาทำไม่ได้
ครับ อืมอืม
แล้วพอโดนจังหวะสวนขึ้นมาเนี่ยกองหลังก็ไม่ใช่ว่าเหนียวแน่นนะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยกองกลางมาช่วยกันในการ
อืม
pressing แล้วก็ช่วยแย่งบอล
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าโดน press ขึ้นมาคือบุกขึ้นไปบุกขึ้นไปแล้วก็เสียบอลกลางทางปุ๊บนี่บีจีชอบเลยนะ
ครับ
สวนไม่กี่ทีนี่ถึงหน้าประตูผมมองว่าบีจีเนี่ยอาจจะใช้แผนเนี่ยเป็นหนามยอกกับหนามบ่งเนี่ยนะ
คือละเอียดนิดนึงคือเล่นแบบว่าดึงช้า
เล่นแบบว่ารับแน่นๆรับแน่นๆแบบรัดกุมรัดกุมแล้วก็รอจังหวะสวนเนี่ยนะครับผมว่า
ดึงช้าข้ามลาย ดึงช้าข้ามลายดึงช้าข้ามลายอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะ ครับ
บีจี มี3คะแนนแต่ว่าอาจจะเป็น3คะแนนที่ เบียดแล้วก็เสียวนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่า
อันนี้แมตช์นี้ก็จะเป็นแมตช์ที่สำคัญที่สุดเพราะดูสุประชัยคมศิลป์ให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่ายังไม่ได้มองถึง3แต้มอันนี้คือคลายความกดดันแล้วก็เหมือนโยนความกดดันออกจากตัวเอง
ครับ
นะครับ
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดนะครับที่เรามานำเสนอกันในวันนี้ทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังรวมไปถึงวิเคราะห์วิจารณ์ของเกมในคู่วันเสาร์อาทิตย์นี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะของท่านผู้ชม
ครับ ครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับฟุตบอลเจลีก 1 ฤดูกาล 2021 มาแล้วครับเกมแรกของฤดูกาลนะครับแล้วทีมของนักเตะไทยลงสนามด้วยครับคาวาซากิฟอนตาเล่จะพบกับทีมของเจ้าอุ้ม ธีราทรบุญมาทันโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับถ่ายทอดสดทาง YouTube ช่องนี้เลยสยามสปอร์ตเลย
YouTube ของ SIAMSPORT นะครับช่องเดียวเท่านั้นนะครับที่มีการถ่ายทอดสดนะครับก็สามารถติดตามชมได้จะมีการแข่งขันกันในเวลา
ใช่ ครับ ครับ
16 นาฬิกา
ใช่พรีวิวก่อนครึ่งชั่วโมง
นะครับพรีวิวก่อนครึ่งชั่วโมงเข้ามาติดตามกันได้นะครับวันนี้เราสองคนคุณมนชัยสุโขและผมโยธินอาริกเลอร์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เลยเจลีกนะครับ 4 โมงเย็นครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ